ประวัติและผลงาน นายทัชชา อ่อนกาสิน กำนันตำบลนาสวรรค์ นายทัชชา อ่อนกาสิน เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง ปัจจุบันอายุ ห้าสิบสี่ ปี เชื้อชาติไทย สัญชาติไทย ศาสนาพุทธ ที่อยู่บ้านเลขที่ สิบเจ็ด หมู่ที่ เจ็ด ตำบลนาสวรรค์ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ได้สมรสกับนางสาวพัชรินทร์ อ่อนกาสิน มีบุตรหนึ่งคน ประวัติด้านการศึกษา จบการศึกษา ปริญญาตรีรัฐประศาสนศาสตร์ จากมหาวิทยาลัย สุโขทัยธรรมาธิราชเอกการบริหารการปกครองท้องที่ ประวัติการดำรงตำแหน่ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองตอ ตำบลนาสวรรค์ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งกำนันตำบลนาสวรรค์ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ประวัติการฝึกอบรมและพัฒนาตนเอง นายทัชชา อ่อนกาสิน ผ่านการฝึกอบรมหลายหลักสูตร เช่น การอบรมเชิงปฏิบัติการสื่อมวลชนกับแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด อบรมโครงการสร้างจิตสำนึกพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย อบรมหลักสูตรนักบริหารชุมชนยุคใหม่ เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนรุ่นที่ สาม อบรมเกษตรกรเป็นผู้จัดการแปลงภายใต้โครงการระบบส่งเสริมเกษตรแปลงใหญ่ อบรมศาสนพิธีเบื้องต้นทางพระพุทธศาสนากับศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ อบรมโครงการพัฒนาศักยภาพเกษตรชาวสวนยางพารารุ่นใหม่ Young Smart Farmer อบรมโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืน ณ ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุดรธานี สนับสนุนโครงการสร้างความปรองดอง สมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบระดับจังหวัด ฝึกอบรมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาและสร้างทีมผู้นำนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลงหลักสูตรสร้างครูขอณศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุดรธานีได้เข้าร่วมและเป็นวิทยากรเกษตรด้านการทำการเกษตรปลอดการเผา โดยโครงการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร ได้รับแต่งตั้งเป็นประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านหนองต่อ ผลการปฏิบัติงาน การบริหารจัดการของกำนันผู้ใหญ่บ้าน โดยใช้กลไกคณะกรรมการหมู่บ้าน กม คณะกรรมการกลางหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง อพป เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาตำบลหมู่บ้านดังนี้ ด้านอำนวยการ ระบบการจัดการงานธุรการการรับจ่ายและเก็บรักษาเงินและทรัพย์สินของหมู่บ้าน รวมทั้งเอกสารของหมู่บ้านมีการจัดเก็บเอกสารในแฟ้มงานตามเรื่องนั้นๆ และทำบอร์ดเพื่อประชาสัมพันธ์ การดำเนินงานและแสดงผลการดำเนินงานของคณะกรรมการหมู่บ้าน นำข้อราชการประกาศระเบียบกฎหมาย และนโยบายของรัฐไปประชุมชี้แจง ให้ประชาชนในหมู่บ้านทราบ โดยมีการจัดประชุมคณะกรรมการหมู่บ้าน และการประชุมหมู่บ้านอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง โดยมีการบันทึกการประชุมทุกครั้ง และมีกรรมการหมู่บ้านเข้าร่วมประชุมทุกฝ่าย และมีตัวแทนครัวเรือนเข้าร่วมการประชุม โดยมีการจดบันทึกการประชุม และลงลายมือชื่อเข้าร่วมประชุมทุกครั้ง การประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารในหมู่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้านมีการประชาสัมพันธ์ ข้อมูลข่าวสาร และกิจกรรมการพัฒนาในช่องทางต่างๆ เช่น ประชาสัมพันธ์ทางหอกระจายข่าวของหมู่บ้าน ประชาสัมพันธ์ โดยการปิดประกาศทางบอร์ดประชาสัมพันธ์ของหมู่บ้าน ประชาสัมพันธ์ โดยการสอดแทรกในวาระการประชุมประจำเดือน หรือการประชุมต่างๆ ที่จัดขึ้นในหมู่บ้าน ประชาสัมพันธ์ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์ก เฟซบุ๊ก ไลน์ และอื่นๆ ประชาสัมพันธ์ โดยการจัดทำรายงานสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือน ด้านการปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อย ส่งเสริมให้ประชาชนปฏิบัติตามกฎหมาย และกฎกติกาข้อบังคับของหมู่บ้านมีการร่วมกันกำหนดกฎกติกาข้อบังคับของหมู่บ้าน และบังคับใช้อย่างจริงจังถ้าใครฝืนจับจริงปรับจริง จะทำป้ายประชาสัมพันธ์ ป้ายกฎกติกาข้อบังคับของหมู่บ้าน จัดแสดงไว้ในที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน และที่ทำการคณะกรรมการหมู่บ้าน ซึ่งเป็นสถานที่ใช้สำหรับการประชุม และจัดกิจกรรมส่วนรวมของหมู่บ้าน การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด นำชุดชรบออกลาดตระเวนในหมู่บ้าน เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยใช้กลไกของคณะกรรมการหมู่บ้านสร้างพลังชุมชน เอาชนะยาเสพติด ดำเนินการแก้ไขปัญหากลุ่มที่มีพฤติกรรมเสี่ยง ในพื้นที่จัดตั้งชุดปฏิบัติการประจำตำบลหมู่บ้าน ที่มีความพร้อมในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ อุบัติเหตุตลอดจนมีเครือข่าย ที่รายงานข่าวภัยพิบัติได้อย่างรวดเร็วมีเครือข่ายการข่าว ในการป้องกันเหตุร้ายการปราบปรามอาชญากรรม ร่วมกับอำเภอจังหวัดโดยมีการประสานการทำงานแบบเครือข่ายในระหว่างหมู่บ้าน และมีการรายงานผลการปฏิบัติงานเกี่ยวกับการป้องกันเหตุร้ายทุกเดือนมีการจัดตั้งเครือข่ายการข่าวการป้องกันเหตุด่วนเหตุร้ายร่วมกับตำบลจังหวัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการจัดสื่อประชาสัมพันธ์ข่าวสาธารณะภายในหมู่บ้านทุกช่องทาง ตรวจตรารักษาความสงบเรียบร้อยจัดตั้งเครือข่ายการข่าว ในการป้องกันเหตุร้ายการปราบปรามอาชญากรรม ร่วมกับอำเภอจังหวัดหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ปัญหาอาชญากรรม หรือแหล่งอบายมุขภายในตำบลหมู่บ้านลดลงโดยการเอาใจใส่ดูแลทุกสุขของประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน และประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างรวดเร็ว โดยคณะกรรมการหมู่บ้านแต่ละด้านเป็นผู้รับผิดชอบหลัก ซึ่งได้สอดส่องดูแลผู้พิการที่มีปัญหาด้านที่พักอาศัยไม่มั่นคงถาวร โดยได้ร่วมกันกับคนในชุมชนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน ร่วมซ่อมแซมบ้าน อำนวยความยุติธรรมแก่ประชาชน ประนีประนอมข้อพิพาทของประชาชนเพื่อสร้างความปรองดองสมานฉันท์ในท้องที่ได้อย่างเป็นรูปธรรม โดยการอำนวยความยุติธรรมแก่ประชาชน ประนีประนอมข้อพิพาทของประชาชน เพื่อสร้างความสมานฉันท์ รวมทั้งมีการสนับสนุนให้คณะกรรมการหมู่บ้านทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยประนีประนอมข้อพิพาทระหว่างประชาชนในท้องที่อย่างเป็นรูปธรรม และมีผลในทางปฏิบัติมีหน้าที่ไกล่เกลี่ยประนีประนอมข้อพิพาทระหว่างประชาชนในท้องที่อย่างยุติธรรม ด้านแผนพัฒนาหมู่บ้าน การรวบรวมและจัดทำข้อมูลต่างๆของหมู่บ้านมีการจัดเก็บและรวบรวมข้อมูลหมู่บ้านที่มีความจำเป็นเพื่อประกอบการจัดทำแผนไว้เป็นหมวดหมู่โดยคณะกรรมการด้านแผนพัฒนาหมู่บ้าน เช่น ข้อมูลด้านประชากร ข้อมูลรายได้ สรุปผลข้อมูลและจปท ข้อมูลกชชสองค ข้อมูลครัวเรือน ข้อมูลรายรับรายจ่าย หนี้สิน เครื่องใช้ไฟฟ้า พาหนะ เด็ก ผู้สูงอายุ ผู้พิการผู้ป่วย ถนน ป่าที่สาธารณประโยชน์ คลอง หนอง บึง ศาสนสถานและอื่นๆ ข้อมูลจะนำมาแสดงและปิดประกาศในบอร์ดประชาสัมพันธ์กลางของหมู่บ้านด้วย ด้านส่งเสริมเศรษฐกิจมีการนำแนวคิดมาขยายผลการดำเนินงานตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ ส่งเสริมและสนับสนุนให้ราษฎรในพื้นที่ในการขยายผลการดำเนินงานตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยให้แบ่งพื้นที่ออกเป็นส่วนๆ เช่น พื้นที่อยู่อาศัย เลี้ยงสัตว์ และเพาะปลูก โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อการมีชีวิตที่ยั่งยืน พัฒนาและส่งเสริมการประกอบอาชีพหลักและอาชีพเสริม ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประชาสัมพันธ์ราษฎรในพื้นที่เพื่อเข้าร่วมโครงการพัฒนาสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากของจังหวัดบึงกาฬ หลักสูตรการจัดอาหารว่างขนมไทย เบเกอรี่ และพานบายศรีสู่ขวัญ เพื่อนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาต่อยอดในการสร้างรายได้เสริม ส่งเสริมให้ชาวบ้านมีอาชีพเสริมคือ รับเหมาก่อสร้างเพื่อสร้างรายได้ ส่งเสริมการแปรรูปผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น การใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ สนับสนุนและส่งเสริมการลดต้นทุนและปัจจัยในการผลิต ด้านการเกษตร เพื่อเพิ่มศักยภาพในการประกอบอาชีพในการพัฒนาเศรษฐกิจระดับฐานราก ด้านสังคมสิ่งแวดล้อมและสาธารณสุข กิจกรรมการพัฒนาสตรี เด็กเยาวชน ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาส พร้อมจัดสวัสดิการสงเคราะห์ในหมู่บ้าน ได้รับการสนับสนุนจากสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์กรมหาชน สภาองค์กรชุมชนบ้านพอเพียงตำบลนาสวรรค์ โครงการซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส จัดหมู่บ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ถูกสุขลักษณะ และมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ตำบลหมู่บ้านให้สวยงาม ด้านการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม มีการประกวดหมู่บ้านรักษาศีลห้า ทำบุญตักบาตรและเข้าวัดปฏิบัติธรรมเนื่องในวันสำคัญต่างๆ จัดพิธีบวงสรวงในวันสำคัญ มอบเกียรติบัตรแก่เด็กและแม่ดีเด่น เนื่องในวันแม่แห่งชาติ ผลการปฏิบัติงานตามนโยบายที่สำคัญของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทย และกรมการปกครอง การดำเนินการตามโครงการจิตอาสาพระราชทาน เป็นแกนนำในการจัดกิจกรรมจิตอาสาเกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม และสอดคล้องกับความต้องการของประชาชน โครงการส่งเสริมวินัยการออมกับกองทุนการออมแห่งชาติ กอช ในจังหวัดโดยการสนับสนุนของกระทรวงมหาดไทย ส่งเสริมวินัยออมให้แก่ประชาชนในพื้นที่ที่ยังไม่มีระบบการออมเงินในวัยเกษียณ ให้มีวินัยในการออมและมีโอกาสเข้าถึงมาตรการส่งเสริมการมีรายได้เพื่อเป็นหลักประกัน ในการดำรงชีพยามเกษียณของประชาชน การแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ ระดมเงินจากผู้มีจิตศรัทธาในหมู่บ้าน เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมถนน ที่ใช้ในการลำเลียงผลผลิตทางการเกษตร การป้องกันและแก้ไขปัญหาทางสังคม นำชรบบูรณาการร่วมกับเจ้าหน้าที่ตั้งจุดตรวจสกัดเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาภายในหมู่บ้าน ผลการปฏิบัติงานตามนโยบายของจังหวัด อำเภอ สำรวจผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส ผู้ไร้บ้าน และผู้สูงอายุ เพื่อขอรับการสนับสนุน และช่วยเหลือตามโครงการบ้านพอเพียงชนบท เพื่อช่วยเหลือผู้ไร้บ้าน รับฟังปัญหาและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนในหมู่บ้าน และนำเข้าแผนพัฒนาหมู่บ้าน เพื่อแก้ปัญหาและลดอุบัติเหตุในหมู่บ้าน ผลการปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้าน การปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเป็นผู้ช่วยเหลือในอำเภอ ร่วมกับหน่วยงานและผู้นำชุมชนในหมู่บ้านรังวัดและตรวจสอบที่สาธารณประโยชน์ การรักษาความสงบเรียบร้อย การอำนวยความเป็นธรรม และการอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติหน้าที่ของส่วนราชการ หน่วยงานของรัฐ หรือหน่วยงานอื่นๆในพื้นที่ นำชรบร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ร่วมกันตั้งจุดตรวจ จุดสกัดเพื่อลดอุบัติเหตุทางถนนและรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ อำนวยความสะดวกในการดำเนินกิจกรรมโครงการของส่วนราชการหน่วยงานของรัฐ หรือหน่วยงานอื่นๆ ในพื้นที่ และอำนวยความสะดวกให้แก่ราษฎรในการติดต่อขอรับบริการจากหน่วยงานต่างๆ การช่วยเหลือกิจการสาธารณประโยชน์ บำบัดปัดป้องภัยพิบัติ ภยันตรายสาธารณะ ช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัย จัดตั้งศูนย์เพื่อรับบริจาคข้าวสารอาหารแห้งเพื่อช่วยเหลือ ร่วมกับชาวบ้านในการปรับปรุงซ่อมแซมหลังคาบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบจากวาตภัย เพื่อบรรเทาทุกข์ให้ผู้ประสบภัย มอบทุนและบริจาคสิ่งของช่วยบรรเทา ผู้สูงวัย ผู้ด้อยโอกาสในหมู่บ้าน การประสานหรืออำนวยความสะดวกให้แก่ราษฎรในการติดต่อขอรับบริการจากหน่วยงานต่างๆ ประชาสัมพันธ์ให้ราษฎรในพื้นที่เข้ารับการฉีดวัคซีนตามจุดบริการที่หน่วยงานกำหนด การประชุมราษฎร เป็นประจำทุกเดือน โดยนำข้อสั่งการของทางราชการแจ้งให้ราษฎรทราบ รวมถึงให้ความรู้ในเรื่องระเบียบข้อกฎหมาย การรายงานเหตุการณ์ไม่ปกติที่เกิดขึ้นในพื้นที่ให้ทางราชการ เข้าร่วมกลุ่มไลน์ผู้นำชุมชนของอำเภอและส่วนราชการ เพื่อรายงานเหตุการณ์ไม่ปกติที่เกิดขึ้นในพื้นที่ ให้ทางราชการทราบได้ทันท่วงที การปฏิบัติภารกิจตามระเบียบกฎหมายที่กระทรวงทบวงกรมได้มอบหมาย ร่วมกับหน่วยงานจัดอบรมกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตเป็นต้น นี่คือผลงานส่วนหนึ่งที่นายทัชชาอ่อนกาสิน กำนันตำบลนาสวรรค์ได้ดำเนินการในช่วงที่ผ่านมา นับได้ว่านายทัชชาอ่อนกาสิน กำนันตำบลนาสวรรค์ เป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่น ตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยม และเป็นผู้ที่มีความเหมาะสม ได้รับรางวัลเป็นกำนันยอดเยี่ยม ของจังหวัดบึงกาฬ